안녕하세요 เดโจ입니다 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกเช่นเดิม อี พี นี้ก็เป็น อี พี แกะพัสดุ อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วใช่ไหมทุกคนมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาแกะพัสดุชิ้นแรกของ อี พี นี้กันเลยดีกว่า ไปกันเลย พัสดุชิ้นแรกก็เดินทางมาถึงเราสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนมาแล้วก็มาแกะกันเลยว่าจะเป็นการ์ดของใครอะไรยังไง ของแถมเป็นคล้ายๆกับที่คั่นหนังสือนะ เป็นรูป อาร์ เอ็ม หรือนัมจุน บี ที เอส มาเราก็มาแกะกันต่อเลย นี่ยังแกะไม่เสร็จนะฮะ มา มาแกะต่อ อันนี้ต้องแกะด้วยความระมัดระวังแล้ว เพราะว่าข้างในน่าจะเป็นของแหละ เดี๋ยวถ้าพลาดไปโดนน้องขึ้นมามีน้ำตาซึมแน่นอน ทันแต่เดนมาเดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดก่อนดีกว่า นี่ทุกคนอันนี้ก็คือภาพภาพฟิล์มหรือเขาเรียกว่าที่คั่นหนังสือวะ เราขอเอาเป็นภาพฟิล์มแล้วกัน เพราะว่ามันคล้ายๆกับอารมณ์แบบถ่ายรูปฟิล์มเป็นช็อตๆอ่ะ อันนี้ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะ เราสั่งจาก Shopee มาเดี๋ยวเราก็มานับกันเลยดีกว่าว่ามีครบ member หรือเปล่า
อาร์ เอ็ม นัมจุน พี่ชูก้า
ยุนกิ
อันนี้เรามีแล้วนะทุกคนซึ่งตอนนี้เราติดกับสกัวดิสอยู่
พี่จิน พี่เจโฮ พี่จิมิน พี่วี จองกุก หรือจองกุก ทุกคนเรียกว่าอะไรกัน เราเรียกจองกุกดิ ตอนแรกๆอ่ะ เราเรียกว่าจองกุก แต่มาเราแบบสำเนียงเราแบบว่ากดเสียงต่ำเฉยเลย พูดมาจองกุกตลอดอ่ะ อันนี้ก็เป็น member รวม สามคน อันนี้ก็รวมสองคน รวมสองคน และก็รวมเจ็ดคนเนี่ย ที่จริงเราอยากได้แค่ใบนี้ทุกคน แต่ไปประมาณเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไหนๆก็อยากเก็บแล้ววะ เราก็เลยเก็บให้มันครบเลยดีกว่า ก็เลยซื้อมาทั้งหมดกี่ใบวะเดี๋ยวเรามานับกัน หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
มีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะทุกคน เป็นที่คั่นหนังสือหรือภาพฟิล์มนั่นเอง ขอบอกว่าอันนี้มันมาจากเฟสต้า มันจะเป็นแบบ box set box set หนึ่งที่มันแถมอะไรนะก็ไม่รู้ทุกคนคือเราไม่ได้ซื้อนะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราชอบแค่ภาพฟิล์มพวกนี้เราก็เลยแบบเออหาซื้อแยกเอาดีกว่า คิดว่าเอามาตกแต่งสกัวดิสอะมันน่าจะ art มันน่าจะสวยอะไรเงี้ย เราก็เลยทำการซื้อฟิล์มแยกมาอีกทีหนึ่งนะทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ โอเค วันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง ชิ้น ก็คือฟิล์มเฟสต้าทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ อันนี้เลย วันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง ชิ้น น่าจะเป็นการ์ดใครก็ไปแกะกันเลย การ์ดพี่โมโมใบนี้นั่นเอง แต่มันมันมีทั้งหมดทั้งสองการ์ดนะทุกคนมา เราก็มาแกะกันต่อ อันนี้ก็เป็นการ์ดจากอัลบั้มล่าสุดเลยนะทุกคน Formula of Love อ่านชื่อบั้มถูกปะวะ นี่เป็นการ์ดสองใบนี้น่ารักมาก ทำไมเราอยากได้การ์ดใบนี้นะ แต่คือได้สองการ์ดในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตกใบละ เก้าสิบ บาท การ์ดใบนี้น่ารักมาก อันนี้มาจากคนละอัลบั้มกันแล้วนะทุกคน อันนี้คืออัลบั้มก่อนหน้านี้เป็น Taste of Love ส่วนนี้เป็นอัลบั้มล่าสุดเลยนะทุกคนก็คือ Formula of Love มาเดี๋ยวเรามาดูตำหนิการ์ดกันเลยดีกว่าจะเห็นว่ามีรอยทับการ์ดอยู่ประมาณแถวตรงนี้ แต่เราเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องรอยทับอยู่แล้ว มาเดี๋ยวมาดูใบนี้กันต่อ
ใบนี้ไม่มีรอยทับการ์ดเลยทุกคน
โอเค เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้การ์ดพี่โมโมทั้งสองใบนี้มานะ วันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมดหนึ่งชิ้น เป็นกล่องที่ใหญ่มากๆ จะเป็นอะไรก็ไปแกะดูกันเลย คือกล่องใหญ่มากแต่ของมีแค่อันนี้อันเดียวเอง มาเราก็มาแกะกันต่อ ทันทะเดนี่ก็คืออัลบั้มแบบไม่แกะของ TWICE เลยนะทุกคนก็คืออัลบั้ม The Story Begins ที่เราจะเอามาทำเป็นช่วงน้องออกจากบั้มธรรมดาเราสั่งไปอีกบั้มหนึ่งนั่นก็คืออัลบั้มเอ้ยไม่บอกดีกว่าว่าคืออัลบั้มอะไรให้ทุกคนติดตามดีกว่า แต่อันนี้มาถึงก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาน้องอยู่ในช่วงโจ้น้องออกจากบั้มนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมดหนึ่งชิ้นนั่นคืออัลบั้มของ TWICE อัลบั้มนี้เลยนะ วันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะจะเป็นอะไรก็มาแกะกันเลย เสียงดีดามากทันเดน มันก็คืออัลบั้มแบบไม่แกะ TWICE ทาแกมนั่นเองนะทุกคนเป็นอัลบั้มเต็มชุดที่หนึ่งของ TWICE เลย ซึ่งเราจะเอาน้องมาแกะในช่วงโจ้น้องออกจากบั้มรวมกับอัลบั้ม TWICE อันแรกที่เราได้ไปก็คือ The Story Begin เราจะเอามารวมกันนะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้อัลบั้ม TWICE ตาแกมแบบไม่แกะมันหนึ่งบั้มนะทุกคน ทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นเลยนะ ทั้งหมดนี่ก็คือเป็นการ์ดสามแล้วก็มีอะไรที่ไม่ใช่การ์ดอีกหนึ่ง จะเป็นอะไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะขอแกะจากกล่องนี้เลยดีกว่านะทุกคนมาแบต GoPro ก็จะหมดอะต้องรีบต้องรีบ มีของแถมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเป็นโกโก้ปะอ่านี่ไงสิ่งที่ไม่ใช่การ์ดมาอย่างแรกเลย มันก็คือ card holder นั่นเองนะทุกคนหรือเคสการ์ดเราจะเอามาใส่กับพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาเรามีสามอันนะทุกคนแต่อันนี้มาถึงก่อน เรามีสีดำสีเหลืองแล้วก็สีชมพูที่จริงเราซื้อสีดำเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราสามารถพกไปไหนมาไหนได้ง่ายเข้าใจว่าผู้ชายเงี้ยอยากเอาติดกระเป๋าเงี้ยเราก็ต้องการแบบเป็นกรอบสีดำเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะ แต่เดี๋ยวขอให้ใส่เป็นท้ายคลิปแล้วกันเนาะอย่างต่อมาก็เป็นกล่องนี้กันเลย อันนี้ก็คือเซตการ์ด P ของอัลบั้ม TWICE ตาแกรมนะทุกคนก็จะมีทั้งหมด เก้า ใบ ซึ่งตอนเนี้ยอันเนี้ยเริ่มหายากแล้วนะทุกคน เพราะว่าแบบคนปล่อยน้อยมาก มาแล้วก็มาดูกันว่ามีใครบ้าง แต่นี่เขาเอาจองยอนมาข้างหน้า มีจองยอน พี่โมโมะพี่ซานะ จีเฮียว มินะ ดายอน แชยอง จือบี แล้วก็การ์ดใบนี้ก็เป็นของพี่นายอน โอเค อันนี้ก็เป็นการ์ดรอบ P นะทุกคนมีทั้งหมด เก้า ใบ ต่อมาก็เป็นกล่องนี้กันเลย แถมซูกันมาให้ด้วย แทนเดเดนมันก็คือการ์ดพี่โมโมจากอัลบั้ม Fancy You นั่นเองนะทุกคน นี่ก็เป็นของแถมที่เขาให้มา เดี๋ยวเรามาดูเจ้าการ์ดกันดีกว่าว่าจะมีตำหนิตรงไหนบ้าง แต่เขาแจ้งมาแล้วนะว่ามีตำหนิ แต่เราจะมาเห็นกับตาตัวเองจริง ๆ อีกสักครั้งหนึ่งส่องไฟกัน
ตำหนิน้อยมากเลยทุกคนมันเป็นเหมือนรอยการ์ดอะไรก็ไม่รู้อะ
แต่มันไม่ซีเรียสไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า มาเราก็มาดูอย่างสุดท้ายนะทุกคน พี่โมโมอีกแล้ว ก็คือโมโมเป็น main เราเนาะจะให้เราไปเก็บการ์ดใครอะถ้าไม่ใช่การ์ดพี่โมโมโอ้โหอัดแน่น อันนี้เราไปเหมามานะทุกคนแน่นมาก มาเรามาดูกันเลยว่ามีการ์ดใบไหนบ้างอันนี้เป็นการ์ดพี่โมโมจากแฟนซียูอันนี้จากอัลบั้ม TWICEtagram ทุกคนเป็นการ์ดเซลฟี่อันนี้ก็เป็นการ์ดอินสตาแกรมจากอัลบั้ม TWICEtagram เหมือนกันอันนี้ก็เป็นการ์ดจากแฟนซียู อันนี้ก็เป็นการ์ดดาฮยอนจาก What is Love น่ารักมากส่วนใบสุดท้ายก็เป็น Yes or Yes นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองใส่การ์ดพี่โมโมใบนี้กับ card holder นี้นะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง คือจริงๆเราไม่ใช่แฟนคลับซานริโอเลยนะทุกคนเขาเอาไว้การ์ดกันแล้วมันก็แลดูดีน่ารักดีอ่ะเออเราก็เลยแบบไปตามหาซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็น่ารักจริงนะผิวสัมผัสก็ดีจริงๆอ่ะอันนี้คือที่ห้อยแน่ๆเลยเป็นออกสีเหลืองๆแล้วก็มาแกะข้างหลังมันแกะยากจังโอเคคือจริงๆอ่ะเราอ่ะต้องใส่อันนี้นะทุกคนเขาแนะนำให้ใส่พวกซองแก้วในการป้องกันการดูดการ์ดนะทุกคนเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราเอาไว้นานๆใช่ไหมมันจะดูดการ์ดทุกคนแล้วสีของการ์ดเราอาจจะไปติดกับอันนี้ได้ทำให้การ์ดที่สุดแสนหายากของเราอ่ะพังนะทุกคนเราก็ต้องใส่ซองแก้วเพื่อเป็นการป้องกันระดับหนึ่งอันนี้เป็น shop จากญี่ปุ่นนะทุกคนมันจะใส่ง่ายกว่า shop ของเกาหลีหรือเปล่านี้เราไม่แน่เพราะว่าอันนี้เป็นเคสใบแรกของเรา
อุ้ยใส่ อืม
ใส่ง่ายอยู่นะทุกคน นี่ใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลยเออว่ะมันน่ารักจริงว่ะไม่รู้อย่างนี้น่าจะซื้อตั้งนานแล้วเนาะก็ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ใส่ให้ดูแล้วน่ารักมากเหมาะกับพี่โมโมใบนี้มากๆเลยสีน้ำเงินตัดกับสีเหลือง วันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดซองใหญ่กันก่อนเลยว่ามันคืออะไรมา มันคือ card holder อีกแล้วทุกคนเมื่อวานเป็นสีเหลืองวันนี้เป็นสีดำนะ อันนี้ก็เป็นลายแบบสีดำที่เรากะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกอ่ะเราก็จะใส่ card holder เป็นสีดำนี้แหละเพราะรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้ชายดี <laughs> เพราะเป็นสีดำงดงามเดี๋ยวเราจะลองมาใส่การ์ดให้ดูท้ายคลิปนะโอเคต่อมาเราก็มาเป็นซองสีเหลืองกันดีกว่าจะเป็นการ์ดใคร เอ็น ซี ที หรือว่า TWICE หรือว่า BTS อุ้ยเป็นการ์ดของ TWICE นี่เองของแถมก็เป็นรูปปริ้นเองนะทุกคนโพลารอยด์อันนี้น่าจะปริ้นเองซองใส่การ์ดน่ารักมากเป็นรูปพี่โมโมชุดแดงอุ้ยแถมเฟรมการ์ดให้ด้วยเตันเตันเตันอันนี้ก็คือการ์ดจากอัลบั้ม Heart Shaker นะทุกคนเป็นพี่โมโมหันหน้ามองไปทางไหนก็ไม่รู้ใบนี้น่ารักมากได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทรวมส่งเอกชนไม่มีตำหนิตรงไหนเลย อย่างสุดท้ายของวันนี้ที่มาส่งนะทุกคนก็มาแกะกัน ห่อมาดีอีกแล้ว มันก็คือการพี่โมโมจับแก้ม หรือว่าพี่โมโมปวดฟันนั่นเองนะทุกคนใบนี้ก็ตอนนี้ก็ถือว่าหายากอยู่เหมือนกันนะ ดีมากเลยที่เขาแบบว่ามาขายให้เราอะคือมันไม่แพงนะทุกคนแต่คือมันตามหายากอะไม่ค่อยจะมีคนปล่อยอะมีคนปล่อยมาแล้วก็เอฟไม่เคยทัน มาแล้วก็มาดูตำหนิการ์ดดีกว่าว่ามีไหมต้องจับดีๆใบนี้น่ารักมาก รู้สึกว่าโทนของรูปการ์ดนี้คือแบบเป็นแบบโทนแบบว่าพาสเทลเนาะสีพาสเทลเสื้อก็ได้สีพาสเทลอะ อืมไม่มีรอยทับการ์ดเลย สวยมาก มาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาใส่การ์ดกับน้อง card holder สีดำแบนๆมาแล้วก็ลองมาใส่กัน อันนี้ก็มาจากช็อปญี่ปุ่นเหมือนกันนะทุกคนซื้อจาก Shopee มันจะมีการ์ดใสๆอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเราจะลองเอาการ์ดไอดอลผู้หญิงใส่กับเคสสีดำดูนะว่ามันจะเหมาะไหม เป็นยังไงบ้าง เรารู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะน่ารักอยู่ ใส่แบบนี้ล่ะ ต่อไปก็เป็นการ์ดไอดอลชายนะทุกคนลองมาใส่สีดำดูว่าจะเหมาะไหม อันนี้ลองใส่การ์ดโฮโลแกรมดู อันนี้เป็นการ์ดน้องเลอร์โอ้ย เราชอบน้องเลอร์ใบนี้มาก ดีใจที่ได้มา ยิ้มน่ารักมาก จีซองผมชมพู เจโน่ชุดเขียว เจโน่ตายิ้ม เรารู้สึกว่าการ holder สีดำอะรู้สึกว่ามันขับสีของการ์ดให้มันเด่นขึ้นนะเรารู้สึกนะ มันทำให้การ์ดเราเด่นขึ้นมาเออเหมาะสำหรับ member ชายมากกว่า member หญิง <laughs> รู้สึกนะเพราะว่ามันแบบ member ชายก็มีความเข้มแข็งไงพอใส่เคสนี้มันยิ่งแบบเออแลแมนขึ้นอะอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนวิเดี๋ยวเราจะลองใส่การ์ดของบังทันให้ดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แท้ๆหลับตา พี่จินหัวใจ โอ้โห อันนี้รู้สึกใส่แล้วแบบสีของการ์ดมันเด่นขึ้นมาจริงๆอะทุกคน โอเคทุกคนก็มาสู่ช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะ ดูสิดูสิ่งที่เราซื้อมามีทั้งหมดเท่านี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วรู้สึกว่า อี พี นี้จะเน้นไปที่พี่โมโมะแล้วก็อัลบั้ม TWICE ทั้งหมด มีแค่อันนี้อันเดียวเองที่ไม่เกี่ยวกับ TWICE เลยก็คือเฟรมการ์ด เราขอไม่พูดสรุปเยอะนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆอ่ะแล้วคลิปมันจะยาวโอเคเอาเป็นว่าก็ให้ทุกคนดูแล้วกันว่า อี พี เนี้ยเราได้อะไรมาบ้าง ที่จริงมันยังมีอีกนะทุกคนแต่ยังส่งมาไม่ถึงและเรารู้สึกว่าวิดีโอมันเริ่มยาวแล้วเราก็เลยตัดแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปเฮ้ยเราลืมให้ดูของอีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือการ์ดฟิล์มของบังทันทั้งหมดสิบเอ็ดใบก็จะเป็นแบบนี้ โอเคสำหรับ อี พี นี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็อันยองบ๊ายบายครับ